กับนักข่าวเสื้อส้มยังไงคะ
ไหนไหนก็ไหนไหนแล้วพี่อาร์ต
เรื่องเป็นเรื่องอนาคตนะฮะเป็นเรื่องอนาคต
เล่าทริปอิตาลีต่างประเทศหน่อยเป็นยังไงคะกับน้องนาฟ
อ๋อเปล่าไปงานไปทริปดรจิวเฉยๆครับไปทริปดรจิวเฉยๆครับอืม
ทำไมมันมีรูปคู่แบบหวานแหววแบบขนาดนั้นคะ
เอาเอาเรื่องเรื่องเอาเรื่องจริงๆเลยป่ะ
อ่า
ไปกวนประสาทเขาแค่นั้นเองไม่อยากให้เขาถ่ายรูปคนเดียวแค่นั้นเองฮะ
เอากลัวเขาเหงา
ใช่ฮะ ฮะ
กลัวเขาเหงา
กลัวอืมไม่ใช่คือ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 เวลามันไปเออกลัวลูกเขาสวยแค่นั้นเองใช่ฮะ
อ่า
พี่แต่เมื่อกี้สัมภาษณ์เขาเขาบอกว่าเขาชอบพี่ตั้งแต่สิบขวบแล้วนะ
เขาชัดเจนมากเลยนะ
เขาชัดเจนเลยนะ
เขาเห็นผมเห็นเขามาตั้งสิบขวบนะเออฮะรู้สึกแก่ไงไม่รู้ตอนนี้
แต่เขาบอกเขาไม่ติดเรื่องอายุ
เขาบอกว่าอายุเยอะกว่าก็ไม่ติด
ไม่ติดเหรอฮะ
ใช่
เอาเดี๋ยวว่าแล้วก็เรื่องอนาคตแล้วกันนะ <laughs> โอเคเออ
แล้วสำหรับเราน้องเขาเป็นสเปคไหม
อะไรนะฮะ
สำหรับเราน้องเขาสเปคเราไหม
สเปคผมคือผู้หญิงครับผม
เดี๋ยวแล้วน้าเป็นอะไรอะ
อ่า อะไรนะฮะ
น้าน้ากับผู้หญิงนะ
ก็ใช่ไงครับสเปคผมคือผู้หญิงครับ
อ่าก็คือผู้หญิงทุกคนสามารถเป็นสเปค
ไม่ใช่ไม่ใช่ทุกคนขนาดนั้นครับไม่ใช่ทุกคนขนาดนั้นครับอ่าฮะ
เพราะสรุปกับน้ำนี่คือเราต้องลุ้นหรือว่ายังไง
เอาเอาเป็นว่าให้เขาไปคิดไต่ตองให้ดีก่อนดีกว่า
อ่า
เออก่อนจะมาชอบคนแก่
อ่ะเพราะว่าอีกคนนึงที่เขาอยาก
อ่ะ
รู้จักทำความรู้จักเราคือติช่าเพราะเขาอยากลองชายไทยว่าชายไทยจะเป็นเหมือนต่างชาติหรือเปล่าติช่า
อ่าชายไทยก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะฮะ
เออ
ต้องถามว่าเอามันไหม
เออ
หมายถึงยังไง
ไม่หมูกรอบหมูกรอบหมายถึงว่าคุณชายหมูกรอบจะได้เอาส่งมาให้กิน
อ๋อโอเคโอเคเออ อ่าอย่างตอนที่ร่วมงานกับติช่าเป็นยังไงบ้างที่ถ่ายแบบกัน
อ่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ดีนะติช่าก็ก็โกโก้ดีจริงก็แอบติช่าก็เป็นเป็นผู้หญิงแบบห้าวๆดีอะไรอย่างเงี้ยครับอือ
อ่าแล้วเรารู้สึกไงบ้างพอคนจับจิ้นกันเพราะว่าในรูปที่มันติช่าก็ต้องแบบว่าช้อนขึ้นมา
ครับ ช้อน
ช้อนอย่างเงี้ยเออ
ลองมาช้อนของจริงก่อนก็ได้
เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาอยากลองของไทยเราอยากจะแนะนำติช่ายังไงบ้าง
อ่ะก็เป็นหนึ่งในชายไทยที่ว่าของดีเหมือนกันนะโอเคโอเค
อ่าก็คือเหมือนที่บอกรายการก็คือ
อ่ะฮะ ก็ได้ได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ก็ไม่จีบ
เออแต่ว่าตอนนี้คือโสด
อะไรนะฮะ
ตอนนี้คือโสด
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับอืม
โสดพร้อมเปิดรับทุกคน
อะไรนะฮะ
พร้อมเปิดรับทุกคนใช่ไหมพี่อาร์ต
ไม่ทุกคนไม่ทุกคนอย่าเข้าใจไม่ทุกคน
อ๋อไม่ทุกคนแสดงว่ามีคนเข้ามาเยอะ
ช่วงนี้มีคนเข้ามาเยอะครับเข้ามาซื้อหมูกรอบเยอะแยะเลยตอนนี้
ขายเก่งมาก
อ่ะออกบูธอยู่นะฮะตอนนี้ก็เทอร์มินอลนะฮะไปดูในเพจหมูกรอบได้นะฮะโอเคขอบคุณครับ
โอ้ย